สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1วันนี้เรามาเรียนเสริมประสบการณ์ในหน่วยหนูทำได้ในกิจกรรมย่อยการรับส่งสิ่งของนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปการรับส่งสิ่งของให้กับผู้ใหญ่มาให้เด็กๆดู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
การรับและการส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน สิ่งของที่จะรับหรือส่งนั้นมีสองลักษณะคือ สิ่งของหนักและสิ่งของเบา สิ่งของหนักให้ถือสองมือ สิ่งของเบาให้ถือมือเดียว โดยถือด้วยมือขวา มือซ้ายแนบลำตัว สิ่งของที่จะรับหรือส่งนั้นควรถือตามขวาง ถ้าเป็นสมุดหรือหนังสือ ควรหันสันไปทางผู้รับ การรับสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน ชาย เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ไหว้ระดับที่สอง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้าย โน้มตัวพร้อมกับยื่นมือรับสิ่งของ ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยหลังพอประมาณ แล้วจึงหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ไหว้ระดับที่สอง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ย่อตัวลง พร้อมกับยื่นมือรับสิ่งของ แล้วถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยพอประมาณ แล้วจึงหันหลังกลับ การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน ชาย ถือสิ่งของเดินเข้าไป ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้าย ค้อมตัวเล็กน้อย พร้อมกับยื่นมือส่งสิ่งของ ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ไหว้ระดับที่สอง ถอยหลังพอประมาณ แล้วจึงหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของ เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวลง ยื่นมือส่งสิ่งของ ยกมือขึ้นไหว้ระดับที่สอง ในขณะที่ย่อตัวอยู่ แล้วถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยหลังพอประมาณ แล้วจึงหันหลังกลับ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆชมคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งตัวอย่างการรับส่งสิ่งของที่เด็กๆปฏิบัติมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมสวมแมสก่อนออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆ และไม่เข้าชุมชนแออัดนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมของวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย